นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องทุกคนล้วนต่างแสวงหาการยอมรับแต่น้อยคนที่จะคัดสรรให้ดียิ่งขึ้นข้อความทวิตจาก Mark Manson ได้เขียนข้อความไว้ว่าคุณไม่สามารถหยุดที่จะแสวงหาการยอมรับจากผู้คนได้เลยมันเป็นไปไม่ได้เปลี่ยนเป็นการหาการยอมรับจากเหตุผลที่ดีกว่าเดิมจากคนที่เขาตกผลึกแล้วจะดีที่สุดมุมมองของผมที่ผมมีต่อข้อความนี้นั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มต้นที่จะแสวงหาคำตอบจากผู้คนรอบข้างมากขึ้นเรื่อยๆแน่นอนเราก็จะหลงลืมว่าผู้คนเหล่านั้นเขามีประสบการณ์มีการตกผลึกทางความคิดมากน้อยเพียงใดดังนั้นเราก็หลงลืมไปว่าจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญกว่านั้นนั่นก็คือการที่เราตั้งใจมั่นในการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงไม่ใช่ว่าไปเรียกร้องหาการยอมรับใดๆทั้งสิ้นเมื่อนั้นเราก็จะค้นพบว่าจริงๆแล้วการยอมรับมันก็เป็นเหมือนผลพลอยได้จากสิ่งที่เราทำเท่านั้นเองข้อความเหล่านี้ผมได้ยินมาบ่อยครั้งและผมก็เชื่อว่าคนหลายคนที่ติดตามกันมาก็ย่อมเล็งเห็นว่าจริงๆแล้วการยอมรับเป็นเหมือนกับภาพจำภาพหนึ่งเป็นเพียงแค่หมอกแล้วควันจางๆที่มันซัดสายมาที่เราเท่านั้นเองจริงๆแล้วมันไม่มีความสำคัญต่อโลกใบนี้เลยเพราะหน้าที่ของเราก็คือการกระทำของเราเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าทุกคนนั้นล้วนแต่แสวงหาการยอมรับด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นไม่มีข้อยกเว้นใดๆเลยแต่เราแค่ปรับปรุงการยอมรับให้ดีขึ้นถ้าเกิดสมมติว่าเหตุผลของการยอมรับเรามันคือการที่ใครก็ได้มายอมรับเรากระนั้นเราจะมีเหตุผลที่ไม่ดีเลยมันหมายความว่าเราจะเจอคนที่เขามายอมรับเราทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรที่มันดีขึ้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องสอบทานตัวเองอยู่เนืองๆแล้วก็ต้องใช้ความครุ่นคิดอย่างมากเพื่อให้เราเสาะแสวงหาความจริงอยู่ข้อหนึ่งว่าเราใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุขที่สุดท่ามกลางสิ่งที่เรียกว่าชีวิตประจำวันเพราะชีวิตประจำวันนั้นมันเป็นตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ว่าเราจะมีความสุขกับมันได้อย่างไรถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่มีความสุขกับมันเราจะไม่อยากทำสิ่งสิ่งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นความสุขการยอมรับรวมไปถึงสิ่งที่เราตั้งใจมั่นเอาไว้ทุกสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่บ่งบอกและก็กำลังหมุดหมายไปในจุดเดียวกันว่าถ้าเรามีความสุขบนพื้นฐานที่ไม่ดีถ้าเราได้รับการยอมรับจากบุคคลที่ไม่ควรได้รับการยอมรับจากสิ่งสิ่งนี้รวมไปถึงเรามีความมั่นใจแบบแปลกๆเช่นเรามีหมุดหมายไปยังจุดที่ไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาอย่างแท้จริงผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งอันตรายอย่างยิ่งเราจึงต้องสอบทานทิศทางมากกว่าความเร็วเสมอนี่เป็นสิ่งที่เราทุกๆคนต้องเล็งเห็นแล้วก็พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตามกันไป คนที่ดีอย่างสิ่งที่สมกับความดีนั้นหาได้ยากอย่างยิ่ง คนส่วนใหญ่ดีๆร้ายๆตามอารมณ์ที่เข้ามาในแต่ละวันเท่านั้นเอง ถ้าเกิดสมมติผมทำสิ่งสิ่งหนึ่งไป แน่นอนโลกใบนี้ก็ย่อมประณามในสิ่งที่ผมทำ ไม่ว่าจะประณามในสิ่งที่ดีและไม่ดี ผมเชื่อว่าคำคำหนึ่งที่เราโดนทุกๆวันนั่นก็คือคำตำหนิและคำวิจารณ์ ไม่ว่าเราจะทำดีหรือว่าทำแย่แค่ไหน เราก็ต้องโดนตำหนิและโดนวิจารณ์อยู่แล้วเป็นปกติ สิ่งนี้คือสิ่งที่โลกนั้นรับรู้และก็เรียนรู้จากสิ่งที่เราทำลงไป แต่คนที่ดีสมอย่างสิ่งที่เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยหาได้ยากจริงๆ นั่นหมายความว่าคนหนึ่งคนที่เขาเกิดขึ้นมา แน่นอนเขามีความอยาก เขามีความไม่อยาก เขามีความชอบและไม่ชอบ อารมณ์เหล่านี้มันเป็นตัวกำหนดทิศทางในชีวิตของเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือกสรรในสิ่งที่เราชอบอย่างเดียว รวมไปถึงเราเลือกแต่สิ่งที่เราอยากเพียงอย่างเดียว เราจะไม่เล็งเห็นสิ่งที่สำคัญกว่านั้นนั่นก็คือหนทางเดินและก็ทิศทางที่เราเลือก พอเราไม่สนใจคันลองของมันบริบทที่เรายืนอยู่ นั่นหมายความว่าเราจะไม่สามารถประสบความสำเร็จในชีวิต ในสิ่งที่มันควรจะเป็นได้เลย เพราะเราไม่รู้แล้วว่าทิศทางของความดีและความไม่ดี มันอยู่ที่ตัวเราเองไม่ได้อยู่ที่ใครเลย หากว่าเราพยายามเล็งเห็นในสิ่งที่ไม่สำคัญมากจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นการยอมรับบุคคลที่เขาไม่ดีพอที่ได้รับการยอมรับ หรืออะไรก็ตามแต่สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ชีวิตของเรามีโอกาสที่จะแย่ลงในระยะยาว เพียงเพราะแค่เหตุผลเดียวนั่นก็คือเราต้องชื่นชมแล้วก็พยายามรับการยอมรับจากจุดที่มันควรยอมรับจริงๆ ไม่ใช่ว่าเราต้องการการยอมรับทุกๆตรงหรือทุกๆจุดในชีวิตที่เราเดินไป เพราะบางครั้งจุดๆนั้นยังไม่ใช่จุดไคลแม็กซ์ของชีวิตเลย นั่นจะเป็นเหตุผลที่เราต้องเรียนรู้กันใหม่แล้วก็ปรับปรุงกันไปเรื่อยๆ หากเราแสวงหาคนที่เหนือขั้นกว่าเรา เราได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้น แต่นั่นแหละจะทำให้เราภูมิใจในตัวเองตามมา ยิ่งเรามีขั้นบันไดของการยอมรับสูงมากขึ้น แน่นอนเราจะเรียนรู้เลยว่าการยอมรับมันเป็นเพียงแค่ภาพจำในสิ่งที่ผมบอกและเน้นย้ำเป็นประจำ มันไม่มีอะไรสำคัญเลย เพราะสุดท้ายแล้วเราจะไม่ได้อะไรกับมัน เพียงแต่สิ่งที่เรามีการยอมรับแบบขั้นบันได นั่นหมายความว่าเราจะมีความรู้สึกว่าโอ้โห วันนี้เราสามารถที่จะทำตัวเองได้ดีมากขึ้น พัฒนาชีวิตได้สูงมากขึ้น หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันทำให้พัฒนาสเกลได้สูงมากขึ้น สิ่งนี้เน้นย้ำในความเป็นจริงว่าเราเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้มากขึ้น ถ้าเกิดสมมุติเราพยายามสังเกตตัวเองให้มากขึ้นเรื่อยๆ ชีวิตที่ดีขึ้นมันก็ต้องมาจากความคิดคำพูดและการกระทำที่ดีมาก่อน มันเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเกิดสมมติเราทำชีวิตให้ดีขึ้นโดยปราศจากสิ่งเหล่านี้ มีผู้คนมากมายกำลังหลงเชื่อว่าต้องมีเงินทองต้องมีชื่อเสียงต้องมีเกียรติยศ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ลวงตาทั้งหมดเลย นั่นเป็นเพียงแค่ภาพสะท้อนของสิ่งที่เขาเป็นเท่านั้นเอง เราต้องเรียนรู้ว่าอะไรคือภาพสะท้อนอะไรคือภาพหลัก ถ้าเกิดสมมติเราไปสนใจภาพในกระจกจนเกินไป เราจะหลงลืมความเป็นจริงว่าจริงๆแล้วตัวเราไม่ใช่อยู่ในกระจก ตัวเราคืออยู่ตรงนี้ แต่กระจกนั้นสะท้อนในสิ่งที่เราเป็นมากกว่า เราจึงจะต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในสิ่งที่เราเป็นมากกว่าสิ่งที่มันสะท้อนกลับมา บางคนนั้นพยายามแสวงหาการยอมรับจากคนใกล้ตัวมากๆเช่นคนในครอบครัวเพื่อนหรือแฟนของเราแต่นั่นไม่ใช่การยอมรับที่ดีเท่าที่ควร หากว่าเราต้องการการรับอย่างเดียวเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่เลวร้ายมากๆถ้าเกิดสมมติเราทำแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วสิ่งที่ผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดนั่นก็คือการให้เราดึงคนใกล้ตัวมายอมรับเราโดยที่เราไม่ได้คิดและพิจารณาเลยว่าสิ่งนั้นมันดีหรือไม่ดีอย่างไรแน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีครอบครัวที่มีพ่อแม่พี่น้องเชยชมเราโดยที่เราไม่ทำอะไรเลยไม่มีอะไรเป็นเงื่อนไขไม่มีอะไรเป็นสเกลแบบขั้นบันไดหลังจากนั้นเราจะไม่มีการพัฒนาตัวเองอย่างยิ่งยวดเลยเราจะมีความรู้สึกว่าโอเคจุดเดือดแบบนี้พอแล้วฉันเก่งพอแล้วฉันดีพอแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่โอเคในระดับหนึ่งถ้าเกิดสมมติเราไม่ต้องมีความทะเยอทะยานอะไรมากมายแต่ถ้าเกิดสมมติเราต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆผมไม่เล็งเห็นแล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราเพิ่มสเกลของชีวิตได้สูงมากขึ้นขอให้ทุกอย่างมันอยู่ที่ความพอดีหลักว่าพอดีเนี่ยมันใช้ได้กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเชยชมอย่างพอดีวิจารณ์อย่างพอดีและตำหนิอย่างพอดีหลังจากนั้นการยอมรับมันก็จะเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นไม่ต้องไปบังคับกะเกณฑ์อะไรทั้งสิ้นขอให้มันเป็นสิ่งที่เป็นความรู้สึกว่าเออคุณดีขึ้นจริงๆฉันเริ่มยอมรับในตัวคุณแล้วนะว่าคุณเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงเป็นทิศทางที่ดีขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆสุดท้ายนี้ทั้งนี้การยอมรับมีทั้งข้อดีและข้อเสียมันอยู่ที่ตัวเราอีกบุคคลหนึ่งว่าเขานั้นมีวิถีชีวิตเป็นอย่างไรบ้างเราต้องคอยสอบทานชีวิตอยู่เนืองๆและเราจะเห็นภาพชัดการสอบทานก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราไม่จำเป็นต้องให้ใครมาบอกเราว่าเรานั้นดีขึ้นหรือแย่ลงอย่างไรหน้าที่ทุกคนที่ต้องพึงกระทำนั่นก็คือพยายามหาจุดที่สอบทานตัวเองอยู่เนืองๆอย่าพยายามคิดว่าชีวิตฉันดีอยู่แล้วหรือว่าฉันไม่สามารถพัฒนาชีวิตได้ไปมากกว่านี้แล้วสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่จริงทั้งคู่คนนั้นเปรียบเหมือนต้นไม้เราก็คือธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดขึ้นถ้าเราตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงมันขอเพียงอย่าโทษคนอื่นอย่าให้คนอื่นมายอมรับโดยส่วนเดียวเราต้องยอมรับตัวเองด้วยมีความพึงพอใจในตัวเองหรือที่เรียกว่า self-esteem เพราะความพึงพอใจในตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่ทำให้เราเกิดความมั่นใจตัวเองสืบไปเราต้องเริ่มจากพอใจตัวเองก่อนว่าฉันทำอะไรได้บ้างฉันมีดีอะไรและฉันไม่ดีอะไรบ้างมันเหมือนการรู้จักตัวเองอยู่ตลอดเวลาเราจะไม่พยายามผลักไสในสิ่งที่ตัวเองเป็นแต่เราจะพยายามเข้าใจยอมรับและเรียนรู้ไปกับมันว่านี่คือสิ่งที่ฉันเป็นธรรมชาติของฉันออกแบบให้ชีวิตฉันเป็นแบบนี้นี่ความเป็นจริงหลังที่เราต้องเรียนรู้กับมันไปเรื่อยๆว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากทำวันนี้ให้ดีที่สุดขอให้เราใช้ชีวิตอย่างสิ่งที่มันควรจะเป็นนั่นคือทำวันนี้ให้ดีที่สุดจริงๆและทุกอย่างก็ดีที่สุดตามมาและผลตอบสนองมันจะเป็นอย่างไรขอให้เหตุนี้เป็นตัวชี้วัดเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจาก action และ reaction นี่เป็นกฎธรรมชาติจริงๆผมเชื่อทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ